อยู่น่ากินอยู่น่าหรอยพี่น้องเออ ผัดเผ็ดหมูสามชั้น กับหัวข่านะครับ หัวข่า สวัสดีครับพี่น้องครับ หลวงคงมาแล้วครับ พี่น้องเออ วันนี้มาผัดเผ็ดหมูนะครับ ผัดเผ็ดหมู ผัดเผ็ดหมูกับหัวข่านะครับ หัวข่า แล้วก็ใบกรูดนะครับ ใส่มันก่อนเลยครับพี่น้อง ใส่มันแล้วใส่เครื่องเลยครับ ใส่เครื่องเลย เคยครับ เคย ใส่เคยพี่น้อง แล้วก็ผัดรวมกันให้หอมเลยครับพี่น้อง ผัดรวมกันให้หอมเลยครับ เคยกับเครื่องผัดให้หอมเลยพี่น้อง ใส่หมูเลยครับ ใส่หมูเลย ผัดเลย ผัดไปเลย ผัดเลยครับ กูเร่ง กูเร่ง กูเร่งเลยครับ ใส่น้ำนิดนึงครับ ใส่น้ำนิดนึง นี่ครับพี่น้อง ใส่น้ำนิดนึงครับ แล้วก็ใส่หัวข่าครับพี่น้อง ใส่หัวข่าเลย ตามด้วยใบกรูดนะครับ ใบกรูดใส่ไปเลย หอมพี่น้องเอ้ย อยู่น่าหรอยพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำนิดนึงครับ ใส่ผงนัวละนิดนะครับพี่น้อง ผงนัวครับ ผงนัว อยู่น่ากิน อยู่น่าหรอยพี่น้องเออ ผัดเผ็ดหมูสามชั้น กับหัวข่านะครับ หัวข่าใบกรูด เลยพี่น้อง โอ้โห สุดยอดเลยครับ อยู่น่าหรอยพี่น้องเอ้ย พร้อมเสิร์ฟครับพี่น้อง